มาตรากบ
กบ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 
ออกเสียงบอ คำเหล่านี้เนาะ คือมาตรากบ
กบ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 
ลบ
ลบ
จบ
จบ
จับ
จับ
พับเพียบ
พับเพียบ
ออกเสียงบอ คำเหล่านี้เนาะ คือมาตรากบ
กบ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 
โลภ
โลภ
ลาบ
ลาบ
พอสำเภา แต่ออกเสียงบอ คำเหล่านี้เนาะ คือมาตราก
บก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 บ
บาป
บาป
รูป
รูป
ทูบ
ทูบ
ปอปลา แต่ออกเสียงบอ คำเหล่านี้เนาะ คือมาตรากบ
กบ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 
ภาพ
ภาพ
ทัพพี
ทัพพี
เคารพ
เคารพ
พอพานแต่ออกเสียงบอ คำเหล่านี้เนาะ คือมาตรากบ
กบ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 
กราฟ
กราฟ
ยีราฟ
ยีราฟ
ฟอฟัน แต่ออกเสียงบอ คำเหล่านี้เนาะ คือมาตรากบ
กบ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 
มาตรากบ
กบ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 
ออกเสียงบอ คำเหล่านี้เนาะ คือมาตราก
บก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 บ
บอใบไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
พอพาน
พาน
ฟอฟัน
ฟอฟัน
พอสำเภา
พอสำเภา
มีห้าตัว อย่ามัวรีรอ รีบท่องจำ แล้วนำไปใช้ มาตรากบมีกี่ตัวคะ
ห้าตัว